กำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า คลิปนี้ทางช่องจะมาอัปเดตกำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่นะคะ ในช่วงไหนเรามาติดตามกันในคลิปนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย ตามข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงการคลังคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่หรือว่าบัตรคนจนในช่วงเดือนมกราคมปี สองห้าหกเก้า นะคะ ทั้งนี้กำหนดการและรายละเอียดอย่างเป็นทางการอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งประชาชนควรติดตามข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าใครอยากจะได้หรือว่าอยากจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่หรือว่าบัตรคนจน ก็ เตรียมตัวเบื้องต้นดังนี้นะคะ รอบรอบใหม่นี้จะมีการทบทวนคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการทั้งหมดให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ เอกสารคาดว่าจะมีการใช้เอกสารสำคัญ เช่นเดียวกันกับรอบที่ผ่านมาเช่นบัตรประชาชน และเอกสารแสดงรายได้หรือทรัพย์สินหากมีนะคะ ช่องทางการติดตามสามารถติดตามข่าวสารอย่างเป็นทางการได้จากเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังหรือหน่วยงานรับลงทะเบียนที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อแนะนำให้ติดตามประกาศอย่างเป็นทางการเพื่อยืนยันวันและเวลาที่แน่นอนอีกครั้งนะคะ ก็คงจะประมาณ ต้นเดือนมกราหรือว่าประมาณวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า ก็จะทำการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่ง ทางช่องก็จะติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตการลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะคะ เราจะไปติดตามข่าวสารข้อมูลให้กับประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ